ดีค่ะนักเรียนวันนี้มาเรียนเรื่องมารยาทของการฟังการพูด การอ่านกราฟการคัดลายมือนะคะ นักเรียนเปิดหน้าหนึ่งร้อยสามสิบแปดถึงหนึ่งร้อยสี่สิบในทักษะภาษานะคะ ถ้านักเรียนทำแล้วนักเรียนก็ไม่ต้องทำนะคะ นักเรียนดูข้อที่ห้าข้อใดเป็นมารยาทที่ควรปฏิบัติในการฟังและการพูดเป็นเขียนเครื่องหมายถูกหน้าข้อความข้อที่หนึ่งถามวิทยากรทันทีเมื่อสงสัย นะคะข้อที่สองรับโทรศัพท์แต่พูดเบาๆข้อที่สามจิตใจจดจ่อกับเรื่องที่ฟัง อันนี้ใช้เครื่องหมายถูกนะคะข้อที่สี่เดินเข้าห้องประชุมได้ตามสบาย อันนี้ไม่ควรทำนะคะต่อไปไม่คุยกันเองขณะที่ฟังนะคะอันนี้เขาบอกข้อที่เป็นมารยาทที่ควรปฏิบัติในการฟังนะคะ อ่าต่อไปไม่คุยขณะที่ตัวเองกำลังฟังต่อไปรับประทานของขบเคี้ยวอย่างเงียบๆนี่ไม่ควรทำจัดเสื้อผ้าเรียบร้อยก่อนเข้ารับการอบรมในห้องประชุมใหญ่อันนี้ควรทำนะคะก่อนเข้าก่อนออกจากห้องประชุมทำความเคารพอันนี้ก็ควรทำ ปรบมือให้เกียรติผู้ฟังเมื่อจบก็ควรฟังหัวเราะเมื่อวิทยากรพูดผิดอันนี้ไม่ควรฟังไม่ควรทำนะคะ ให้นักเรียนเขียนตามครูนะคะ ข้อที่หกอ่านและเขียนอธิบายกราฟรูปภาพข้างล่างนี้กราฟรูปภาพแสดงจำนวนคนโดยประมาณที่มาก่อพระเจดีย์ทรายในวัด อ่านักเรียนเห็นไหมคะ เขาบอกว่าเจดีย์ทรายแทนคนจำนวนหนึ่งร้อยคนนะคะ เห็นไหมข้อที่เขาบอกผู้ใหญ่เห็นไหมพศสองห้าสี่ห้าเนี่ยห้าร้อยคน สี่หก สามร้อยคน สี่เจ็ด สี่ร้อยคนสี่แปด หกร้อยคนสี่เก้า ห้าร้อยคนเด็กนะคะสี่ห้า สามร้อยคนสี่หก สี่ร้อยคนสี่เจ็ด สามร้อยคนสี่แปด ห้าร้อยคน สี่เก้า ห้าร้อยคนเห็นไหมคะ อืม อ่าแล้วมาดูนะคะ เห็นไหมพศสองพันห้าร้อยสี่สิบห้ามีผู้ใหญ่จำนวนห้าร้อยคน เด็กสามร้อยคนมาก่อเจดีย์ทรายในวัดพศสองห้าสี่หกมีผู้ใหญ่สามร้อยคนเด็กสี่ร้อยคนมาก่อเจดีย์ทรายในวัดพศสองห้าสี่เจ็ดมีผู้ใหญ่จำนวนสี่ร้อยคนเด็กสามร้อยคน มาก่อพระเจดีย์ทรายในวัด พศสองห้าสี่แปดมีผู้ใหญ่จำนวนหกร้อยคน เด็กห้าร้อยคนมาก่อพระเจดีย์ ทรายในวัด พศสองห้าสี่เก้ามีมีผู้ใหญ่จำนวนห้าร้อยคน มีเด็กห้าร้อยคนมาก่อเจดีย์ทรายในวัด ต่อไปพศสองห้าสี่เก้ามีผู้ใหญ่จำนวนห้าร้อยคน เด็กจำนวนห้าร้อยคนมาก่อเจดีย์ทรายในวัด ปีพศสองห้าสี่แปดมีผู้ใหญ่มาก่อพระเจดีย์ทรายในวัดมากที่สุดหกร้อยคน ปีสองห้าสี่หกมีผู้ใหญ่มาก่อพระเจดีย์ทรายในวัดมากที่สุด เป็นจำนวนสามร้อยคน ปีพศสองห้าสี่แปดและพศสองห้าสี่เก้ามีเด็กมาก่อพระเจดีย์ทรายในวัดมากที่สุดห้าร้อยคน ปีสองห้าสี่ห้าและสองห้าสี่เจ็ดมีผู้ใหญ่และเด็กมาก่อพระเจดีย์ทรายรวม สี่พันสามร้อย คน ให้นักเรียนลอกตามครูนะคะครูให้เวลาลอกนะคะ ให้เวลาลอกไปเลยสามนาทีสี่นาทีห้านาที ให้นักเรียนทำงานของครูวันนี้ทำเยอะหน่อยนะลูก บางวันก็ทำน้อยวันบางวันก็ทำเยอะนะคะ แล้วแต่เรื่องนะคะ อืม ลายมือสวยๆมันก็เป็นมันก็ได้คะแนนเยอะลายมือไม่สวยก็ได้คะแนนน้อยนะคะ นักเรียนคิดเอานะ ว่านักเรียนจะเอาคะแนนสวยหรือไม่สวย หรือเอาคะแนนเยอะหรือไม่เยอะ อืม เสร็จไหมเอ่ย ถ้าไม่ทันก็ย้อนวิดีโอครูกลับมาดูนะคะ อ่ะต่อไปนะต่อไป ให้คัดลายมือนักเรียน อันนี้ครูให้คัดลายมือนะคะ คำกรสอนเด็ก ประพันธ์จากพระราชดำรัสคุณธรรมสี่ประการ สายรุ้งสวยทาบอาบฟ้า แสงแดดแจ่มจ้าเวหน กิ่ม กลุ่มเมฆลอยชมลมบน ฝอยฝนฉ่ำชื่นรื่นใจ เปรียบดุจพระราชดำรัส ชี้ชัดประโยชน์ยิ่งใหญ่ คุณธรรมค้ำจุนชาติไทย ดำรงสืบไปเนิ่นนาน เด็กๆทั้งหลายจงสดับ และรับใส่เกล้าสืบสาน คุณธรรมทั้งสี่ประการ แนบแน่นดวงมารประจำ หนึ่งคือรักษาความสัตย์ ประพฤติปฏิบัติเช้าค่ำ แต่ที่เป็นประโยชน์เป็นธรรมน้อมนำฝึกใจใฝ่จริง ให้นักเรียน คัดนะคะ สองคือรู้ข่มดวงจิต เว้นคิดคดโกงทุกสิ่ง มั่นตามความดีอ้างอิง ตัดทิ้งกิเลสล้อมอมเมา สามคืออดทนอดกั้น อดออมไม่หมั่นความเขา ใครจักชักชวนรุนเอา ยึดเอาสุจริต ติดเตียน สี่คือละเว้นความชั่ว สละประโยชน์ส่วนตัวเพื่อเพื่อน รังเกียจทุจริตบิดเบือน หมายเหมือนยึดถือซื่อตรง สังคมยั่งยืนอยู่ได้ เพราะคนจิตใจสูงส่ง ชาติจักต่อสู้อยู่คง เพราะคนประสงค์สัจจา เด็กไทยแววทองของประเทศ จงเจตใจพักรักษา แสงธรรมส่งสีชีวา สูงค่าสมคำจำไว้ ให้นักเรียนคัดแค่ครึ่งบรรทัดนะคะ อ่ะนักเรียนคะ สำหรับวันนี้นะคะ ครูขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ อย่าลืมนะคะแค่ครึ่งบรรทัดนะคะ